Good afternoon, everyone. This is Dr. Panet from Chiang Rai. I am a member of Trash Hero Chiang Rai, but today I'm going to speak as the head of the Circular Economy for Waste Free Thailand Research Center at Mae Fah Luang University. My presentation will be in Thai, but I prepare my slide in English, so hope that you can follow it to a certain extent. สวัสดีนะครับ วันนี้ผมดร.ปเนตนะครับ เป็นสมาชิกของกลุ่ม Trash Hero เชียงรายนะครับ แล้วก็เป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงด้วย วันนี้จะมาขอมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ เกี่ยวข้องกับการขับเคลื่อนเรื่องของ Zero Waste นะครับ การนำเสนอของผมจะเป็นภาษาไทยนะครับ แต่ว่าได้เตรียมสไลด์เป็นภาษาอังกฤษเผื่อสมาชิกที่ไม่ได้เป็นคนไทยไว้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยผมจะขอเรียนว่าจะไม่ได้ซ้ำเนื้อหากับทางที่ไกอานำเสนอนะครับ แต่ถ้าท่านต้องการตัว material คู่มือนะครับ ในเรื่องของการจัดการขยะ การทำธนาคารขยะนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ ก็สามารถหาดาวน์โหลดได้นะครับ อันนี้เป็น ตัวหนังสือที่เราพัฒนาขึ้นจากประสบการณ์ที่เราได้ทำงานที่จังหวัดเชียงรายกันนะครับ เริ่มก่อนเลยนะครับ ผมอยากจะขอยืนยันว่า Zero Waste นะครับ อย่างที่คุณไอโนะพูดเนี่ยสามารถทำได้จริงในประเทศไทยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของหมู่บ้านปากกวาวทองกวาวนะครับ ที่อำเภอพานจังหวัดเชียงราย ซึ่งท่านจะเห็นว่าในระยะเวลา 1 ปีเขาสามารถลดขยะได้ถึงเกือบ 90% จริงๆ แค่ 3 เดือนแรกก็ลดลงไปแล้วประมาณ 60% นะครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมายของ Zero Waste ที่ต้องการจะลดขยะให้เหลือไปกำจัดให้น้อยที่สุดเนี่ยทำได้นะครับ ในประเทศไทยก็ทำได้ ซึ่งงานวิจัยที่ผ่านมานะครับ เราได้ถอดบทเรียนจากหมู่บ้านต้นแบบ Zero Waste ในภาคเหนือนะครับ ก็เชียงราย น่าน เชียงใหม่ เราค้นพบว่า อย่างน้อยเนี่ย 80% เขาสามารถทำได้นะครับ ในส่วนที่เป็นหมู่บ้านต้นแบบนะครับ แล้วเราก็ดูกระบวนการนะครับ ก็จะคล้ายๆกับทางที่ ได้เห็นตัวอย่างใน Southeast Asia นะครับ ของที่อื่น ประเทศไทยเราก็มีตัวกิจกรรมคล้ายๆกันนะครับ แต่วันนี้ผมอยากจะขอพูดว่า แล้วเราจะทำกิจกรรมเหล่านี้ให้เกิดขึ้นภายใต้บริบทของเมืองไทยได้อย่างไรนะครับ เราอยากให้มันเกิดการจัดการขยะอินทรีย์ เกิด ที่รวบรวมขยะรีไซเคิลนะครับ มีการขับเคลื่อนการสร้างการศึกษา แล้วเราจะทำได้อย่างไรนะครับ แล้วคำถามที่แทรกอยู่คำว่าอย่างไรหรือ how เนี่ย ก็คือเราจะทำกับใครนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ผมอยากจะขอ ทำความเข้าใจก่อนว่าโครงสร้างการจัดการเมืองของประเทศไทย นะครับตัวอย่างผมยกของเชียงรายที่ผมอยู่แล้วกัน ในหนึ่งจังหวัดเราจะมีหน่วยงานจังหวัดนะครับซึ่งเป็นการปกครองส่วนภูมิภาคเนี่ยหลายหน่วยงานมากทั้งจังหวัดเอง นะครับเรามีทสจ.นะครับทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสสจ.นะครับสาธารณสุขจังหวัดสทจ.สำนักงานท้องถิ่นจังหวัดนะครับและก็มีหน่วยงานอื่นๆอีกมากนะครับอันนี้คือระดับภูมิภาค แต่คนที่มีบทบาทในการจัดการขยะนะครับเชิงกฎหมายก็คือทางด้านขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือที่เราเรียกกันว่าอปท.ซึ่งในแต่ละจังหวัดจะมี1อบจ.นะครับหรือ Provincial Administrative Organization ทุกจังหวัดมีนอกจากกรุงเทพนะครับ และหลังจากนั้นเราก็จะมีหน่วยงานที่เป็นหน่วยดำเนินการจริงๆในแต่ละพื้นที่ ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือ1ตำบล1อปท.นะครับแต่จะมีบางตำบลอาจจะมี2ปปท.มีเทศบาลแล้วก็มีอบต.นะครับอย่างในเชียงรายเนี่ยเรามีประมาณ120ตำบลนะครับแต่เรามี143อปท.นะครับที่เป็นเทศบาลและเป็นอบต.และภายใต้ขอบเขตของจังหวัดและตำบลเนี่ยครับเราก็จะมีหมู่บ้านนะครับซึ่งทางเชียงรายเนี่ยมี 1,800 หมู่บ้าน แต่ในพื้นที่เขตเมืองบางแห่งอาจจะไม่มีหมู่บ้านนะครับแต่เขาจะเรียกกันว่าเป็นชุมชนซึ่งก็จะมีผู้นำชุมชนนะครับถ้าเป็นหมู่บ้านท่านก็จะมีผู้ใหญ่บ้าน นะครับ แล้วก็อาจจะมีกำนันนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของการปกครองส่วนท้องที่นะครับซึ่งจะยึดโยงกับทางภูมิภาคที่มีจังหวัดแล้วก็มีอำเภอ นะครับโครงสร้างนี้เป็นโครงสร้างที่สำคัญเพราะท่านจะได้เห็นว่ามันมีใครที่เป็น คนที่มีหน้าที่ในการดำเนินงานในส่วนต่างๆที่เราจะสามารถที่จะไปชวนเข้ามาทำกิจกรรมได้นะครับ เริ่มต้นก่อนเลยคิดว่าหลายคนคงอยากจะมุ่งไปที่สีแดงนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีหน้าที่ตามกฎหมายครับ เช่นกฎหมายสาธารณสุขมาตรา 18 ก็บอกไว้เลยว่าหน้าที่การเก็บขนหรือกำจัดสิ่งปฏิกูลหรือมูลฝอย ในเขตใดเป็นหน้าที่ของอปท.นั้นนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับในทางปฏิบัติ ท้องถิ่นเนี่ยเขามักจะมีทรัพยากรหรือบุคลากรไม่เพียงพอต่อการทำหน้าที่นี้และการจัดการขยะเป็นแค่หนึ่งในหน้าที่ที่เขาต้องจัดการเขาดูแลทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพชีวิตของเรานะครับ น้ำไฟถนน สวัสดิการนะครับการรักษาโรคการศึกษานะครับบ้านเด็กเล็กเขาดูหมดนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการจัดการขยะเนี่ยเป็นงานงานหนึ่งที่ใช้ทรัพยากรของท้องถิ่นเยอะมากนะครับและยิ่งถ้าเขาไม่มีคนที่มีความรู้ในเรื่องนี้แล้วเนี่ย งานจัดการขยะเป็นงานที่มีต้นทุนสูงนะครับผมเคยแซวเล่นๆว่าถ้าเป็นโหมดปกตินะครับถ้าทำแค่เก็บขนและกำจัดสุดท้ายมันจะไปจบที่3ซื้อนะฮะซื้อถังซื้อรถซื้อเตานะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ ท้องถิ่น มีความ ยากในการจัดการนะครับเพราะฉะนั้นในมุมมองของผมเองจากประสบการณ์ที่ได้พบมานะครับผมพบว่าท้องถิ่นนะครับทั้งเทศบาลหรืออบตเนี่ยครับ อาจจะไม่ใช่เป็นคนที่เป็นกลไกหลักในการเดินงานเรื่อง Zero Waste ในฐานะที่เป็นผู้ปฏิบัติงานโดยตรงแต่เขามีหน้าที่ที่สำคัญนะครับเป็นตัวช่วยได้เยอะในเรื่องของการสนับสนุนนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะกล่าวในช่วงหลัง ทีนี้แล้วใครล่ะที่เป็นคนดำเนินงานตัวจริงที่เราค้นพบกันนะครับว่าถ้าท่านอยากจะทำให้เกิดชุมชน Zero Waste เกิดขึ้นนะครับ เมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าเชียงรายเรามีหน่วยปฏิบัติระดับย่อยเยอะมากหลักพันนะครับ เหล่านี้คือผู้ก่อการดีครับ ที่เห็นบนเวทีนะครับเสื้อสีกากีทั้งหมดนะครับ ตรงกลางคือท่านผู้ว่านะครับในขณะนั้นของเชียงราย ที่เหลือเสื้อกากีคือผู้ใหญ่บ้านนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านชุดที่ดำเนินการเรื่องของ Zero Waste ด้วยกันนะครับแล้วก็ได้ผ่านการคัดเลือกของทางกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมให้เข้ารอบการประกวดชุมชน Zero Waste นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าจากปีนั้นที่เชียงรายเราเหมาไป17แห่งนะครับก็ทำให้กรมต้องปรับเรื่องของเกณฑ์การประกวดนะครับให้ทางภาคคัดก่อนเพราะฉะนั้นจะไม่มีภาพนี้ให้เห็นอีกแล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือถ้าเราอยู่ในบริบทของพื้นที่ที่มีหมู่บ้านมีคณะกรรมการที่เข้มแข็ง นี่คือคนที่ท่านควรจะชวนทำเรื่อง Zero Waste ครับเพราะว่า Zero Waste เริ่มจากอันดับแรก จัดการขยะอินทรีย์ครับ ผมเน้นเสมอว่าขั้นแรกของการจัดการขยะโดยเฉพาะการจัดการขยะด้วยชุมชนเนี่ยเราต้องเริ่มจากอินทรีย์ นะครับเพราะขยะอินทรีย์เป็นขยะส่วนใหญ่ ของขยะที่เราผลิตขึ้นในแต่ละวัน เกิดทุกวันเกิดเยอะและเป็นตัวปัญหา ปัญหาที่มีเรามีเรื่องขยะคือไม่สะอาดเหม็นสกปรกหมาคุ้ยแมลงวันมาพวกนี้เกิดจากขยะอินทรีย์ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีกลไกในการทำเรื่องของขยะอินทรีย์เนี่ยเราไปต่อยากนะครับการทำเรื่อง Zero Waste เมื่อกี้ถ้าท่านจำได้นะครับกราฟของเมืองพาน 3 เดือนแรกสิ่งที่หายไป คือขยะอินทรีย์นะครับ แล้วก็หายไปสนิทเลยวิธีการที่ทำให้หายไปได้ง่ายที่สุดก็คือถ้าครัวเรือนมีพื้นที่ เรานำอุปกรณ์อย่างง่ายๆนะครับที่เชียงรายเราใช้เรื่องของเสวียนเราใช้เรื่องของกรีนโคนนะครับซึ่งเป็นถังที่ขุดลงในดิน จัดการเศษอาหารได้ดีนะครับ เราส่งเสริมให้ครัวเรือนจัดการนะครับ ทีนี้เวลาเราพูดถึงครัวเรือนเนี่ยในหมู่บ้านหนึ่งอาจจะมี50หลังคาเรือน100หลังคาเรือน300หลังคาเรือนหรืออาจจะมากกว่านั้น ถ้าเราต้องค่อยๆเคาะหมู่บ้านทีละคนนะครับโดยที่เราเป็นอาสาสมัคร trash hero เนี่ย คงดำเนินการได้ค่อนข้างยากนะครับวิธีที่เราพบว่าได้ผลนะครับก็คือเราชวนทางด้านหมู่บ้านนะครับ ทางภาคเหนือเราเรียกพ่อหลวงนะครับก็คือผู้ใหญ่บ้านพ่อหลวงแม่หลวงนะครับมาช่วยในเรื่องของการส่งเสริมในส่วนนี้กันนะครับ ครัวเรือนส่วนใหญ่เนี่ย หลังจากที่ติดตั้งอุปกรณ์เหล่านี้แล้ว ยินดีนะครับที่มีการจัดการเพราะถ้าเราอยู่ในพื้นที่รอบนอกที่เป็น เขตชนบทหน่อยนะครับเราไม่เหมือนกรุงเทพเนาะเราไม่มีการจัดเก็บขยะทุกวัน อาจจะมาอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละ2ครั้งดังนั้นการที่เรามีเสวียนหรือกรีนโคนติดตั้งอยู่ในบ้านเราเองเนี่ยมันทำให้การทิ้งขยะอาหารทิ้งใบไม้ง่ายขึ้นนะครับทุกมื้อที่เรากินแล้วเหลือเราก็สามารถเอาไปทิ้งได้วันละครั้งก็ได้นะครับหนอนแมลง ก็มีอยู่แค่ในถังกรีนโคนไม่ได้ออกมานะครับไม่ได้แบบเหมือนเราถูกผูกถุงดำไว้หน้าบ้านหนอนขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นครัวเรือนได้ประโยชน์มากนะครับแต่ว่าเราอาจจะต้องช่วยเขานิดนึงมีการฝึกอบรมการทำหรือบางหมู่บ้านเขาก็จะเรียกกันระดมมาแล้วก็ลงแขกกันทำเช่นเสาร์อาทิตย์นะครับมีคนที่ทำเสวียนเก่งๆคนที่ทำกินโคนได้ขุดดินได้ดีๆนะครับแรงเยอะๆก็ช่วยกันทำให้มันเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะเอาหมู่บ้านเข้ามาดำเนินการในส่วนนี้ได้เนี่ยนะครับงานเราจะเสร็จได้เร็วแล้วก็ ครอบคลุมพื้นที่ได้เยอะนะครับภายในหมู่บ้านดังนั้น ขั้นแรกเนี่ยเรามองว่ากลุ่มของทางด้านผู้นำชุมชนนะครับผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเป็นคนสำคัญ ตอนหลังๆผมเริ่มจากถ้าไปที่ไหนขอคุยกับผู้ใหญ่บ้านก่อนถ้าผู้ใหญ่บ้านดูดีมีแววเอาด้วยกับเรานะครับ ที่นั่นมีโอกาสเกิดสูงมากนะครับและถ้าเราทำงานกับหมู่บ้านเราจะสามารถก้าวไปถึงขั้นที่2ต่อได้นะครับหลายๆแห่งตรงในส่วนนี้นะครับขั้นที่2หลังจากจัดการขยะอินทรีย์ได้แล้วก็คือเป็นขยะรีไซเคิล ขยะรีไซเคิลมีเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับขายได้ แต่ที่ให้จัดการขยะอินทรีย์ก่อนเพราะว่าขยะอินทรีย์คือปัญหา ขยะรีไซเคิลเนี่ยนะครับ ขายได้ สิ่งที่สำคัญที่จะช่วยในการดำเนินการให้เกิด ธนาคารขยะนะครับหรือทางที่ของทาง GAIA จะเรียก MERV นะครับ Material Recovery Facility นะครับก็คือเราจะต้องตีโจทย์ให้ได้ว่าแล้วถ้าได้รายได้ขึ้นมา รายได้ตรงนี้จะมีประโยชน์อย่างไรกับชุมชน นะครับ เพราะถ้าเรื่องรายได้เฉยๆจริงๆเราแยกกันขายแต่ละคน เราก็พอขายได้อยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าเราจะรวมกันแล้วก็ถ้ารวมกันเนี่ยมันจะมีพลังที่ทำให้ของบางอย่าง ขายได้นะครับเช่นถุงพลาสติกถ้าแต่ละคนแยกกัน คัด อาจจะไม่มีโอกาสได้ขายเลยเพราะกว่าจะได้กิโลนึงมัน200ถุงนะครับแต่ถ้าทำร่วมกันทั้งหมู่บ้าน เดือนหนึ่งอาจจะสามารถที่จะเอาตรงนี้ออกไปได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าทำร่วมกันเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือรูปแบบไหนจะเป็นรูปแบบที่ เหมาะกับ บริบทนะครับชุมชนเราต้องการอะไรบางชุมชนบอกต้องการสวัสดิการเพิ่มเติมบางชุมชนต้องการในเรื่องของ สอนเรื่องการออมนะครับบางชุมชนต้องการลดค่าใช้จ่ายเรื่องของเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับอันนี้ก็ต้องดูให้เหมาะสมนะครับกับชุมชน และอีกหนึ่ง partner ที่สำคัญนะครับในการจัดการขยะรีไซเคิลก็คือคนรับซื้อ ภาพที่เห็นเนี่ยเป็นตัวอย่างของทางเชียงรายนะครับเรามีบริษัทหนึ่งจากพะเยาซึ่ง มารับซื้อถุงพลาสติก กล่องนมนะครับซองขนมเพราะว่าเขามีเทคโนโลยีในการจัดการนะครับ คนรับซื้อเนี่ยเป็นคนสำคัญนะครับจริงๆถ้าท่านอยากจะฝึกอบรมการคัดแยกขยะโดยเฉพาะตัวรีไซเคิลนะครับ ท่านไม่ต้องไปหาอาจารย์มหาวิทยาลัยก็ได้นะฮะ เพราะว่าถ้าให้เราไปบางทีเราสอนได้ตามตำรา แต่ในท้องถิ่นท่านมีคนรับซื้อของประเภทนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจหรือบางทีท่านอาจจะมีคนรับซื้อของบางอย่างที่เราจัดไปเป็นขยะทั่วไปก็ได้นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับบริบทนะครับอย่างที่ตัวอย่างหนึ่งที่ผม มีโอกาสได้ไปดูคืออย่างที่น่านเขามีการแยกช้อนส้อมพลาสติก เพราะเขามีกลุ่มอาชีพที่สามารถเอาตัวนี้ไปทำสินค้าต่อได้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะรับซื้อหรือคนที่จะใช้ประโยชน์จากขยะรีไซเคิลเนี่ยเป็นคนสำคัญที่จะต้องengage ในช่วงของการที่จะ จัดตั้งนะครับกลุ่มที่จะทำเรื่องของการคัดแยกขยะรีไซเคิลนะครับ ถ้าเราทำได้ส่วนนี้นะครับคือการทำงานกับหมู่บ้าน เรามาได้ครึ่งทางละ ตามโมเดลที่เราเห็นนะครับก็คือเราทำงานกับครัวเรือนได้เราทำงานกับกลุ่มได้ บทบาทการสนับสนุนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับที่เป็นเทศบาลหรือตำบล จะมาหลังจากนี้ครับ ถ้าเราต้องการที่จะให้งานมันสมบูรณ์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราต้องการที่จะให้ตัวอย่างของเราเนี่ยไม่ใช่แค่นำร่องแล้วก็หยุดอยู่ที่หมู่บ้านนั้นแต่สามารถขยายขับเคลื่อนไปในพื้นที่ได้นะครับเราต้องชวนเทศบาลหรืออบต.เข้ามาร่วมมือด้วยนะครับ ภาพนี้นะครับถ่ายขึ้นเมื่อเดือนที่แล้วนะครับหลายๆคนคงได้มีส่วนร่วมในกิจกรรม World Cleanup Day นะครับที่เชียงรายเรายกไปทำกิจกรรมนี้ปีนี้นะครับอยู่ที่อำเภอเทิง คนเสื้อขาวที่ท่านเห็นนะครับถือถุงเก็บขยะเราใช้ถุง reuse นะฮะ คนด้านขวามือคือท่านนายกเทศมนตรีของเทศบาลตำบลเวียงเทิงส่วนคนด้านซ้ายมือนะครับคือท่านปลัดนะครับ เป็นคนนำเลย การที่เราได้เทศบาลเข้ามาทำงานร่วมกันนะครับข้อดีก็คือเทศบาลเนี่ยเขามีกลไกแล้วก็มีการสนับสนุนในหลายส่วนนะครับส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆต่อความยั่งยืนในกิจกรรมที่เราได้ลงไปทำงานในครัวเรือนนะครับในกลุ่มในชุมชนก็คือเรื่องของการกำกับและติดตามนะครับการกำกับและติดตามเนี่ยมีความสำคัญในการที่จะทำให้กิจกรรมเหล่านี้มีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะบางทีเรานำสิ่งใหม่ๆไปให้นะครับอุปกรณ์ไป ถ้าไม่มีการคอยไปถามมีปัญหาอะไรไหมบางทีเขามีปัญหา ไม่มีใครเข้าไปติดตามไม่มีการแก้ไขนะครับสุดท้ายก็เลิกทำนะครับ คัดแยกขยะบางช่วงมันยุ่งๆพอยุ่งๆปุ๊บสักพักก็กลับไปทำแบบเดิมนะครับทุกอย่างมาใส่ถุงรวมกันนะครับ เพราะฉะนั้นการกำกับติดตามเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับหลายพื้นที่อาศัยกลไกภายในหมู่บ้านกรรมการหมู่บ้านอสมนะครับอันนี้ผมอยากจะแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับซึ่งก็เห็นมาจากทางเทิงนะครับที่ทำได้ดีนะครับคือเขาบอกว่าบางทีใช่ผู้ใหญ่ไปคุยกัน ทะเลาะนะฮะเอาคนนี้ดีกว่ามีต้นทุนทางสังคมสูงนะครับ และเป็นอนาคตของประเทศไทยก็คือทางด้านเด็กและเยาวชนนะครับเพราะฉะนั้นการ monitoring นี้นะครับของที่ทางเทิงที่เรามีโครงการที่ดีนะครับก็คือเรื่องของการที่อบรมเยาวชนก่อนขยะมีกี่ประเภทคัดแยกอย่างไรในชุมชนตรงนี้เราขอให้เขาคัดแยกอะไรบ้างและเด็กจะเป็นคนที่เข้าไปประเมิน ในโรงเรียนเองในครัวเรือนนะครับว่าปัจจุบันระดับการ คัดแยกถูกหรือยังเป็นธงสีเขียวสีเหลืองหรือสีแดงนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ผมได้รับข้อมูลมาจากท้องถิ่นว่าถ้าให้เด็กเป็นคนประเมินต่อให้สีแดงหรือสีเหลือง ผู้ใหญ่ไม่เถียงนะฮะผู้ใหญ่ก็จะรับผลนั้นแล้วก็ก้มหน้าไปปรับปรุงให้มันดีขึ้นเป็นสีเขียวในรอบต่อไป นะครับเพราะฉะนั้นเทศบาลหรืออบตเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามามีบทบาทในการสนับสนุนให้กลไกตรงนี้เกิดขึ้นได้บางแห่งก็จะมีการเรื่องของการให้รางวัลนะครับการประกวดเพิ่มเข้าไปอีกนะครับซึ่งในส่วนนี้ก็ยิ่งทำให้มันมีแรงจูงใจนะครับนอกจากนั้นนะครับการที่เราทำงานร่วมกับอบต.หรือเทศบาลเนี่ยนะครับกลไกหนึ่งที่จะช่วยให้การจัดการขยะที่มีการคัดแยกขยะที่ต้นทางเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมและต่อเนื่องอย่างเป็นระบบนะครับก็คือถ้าตัวทางท่านของเทศบาลหรืออบต.ปรับเปลี่ยนรูปแบบการให้บริการเก็บขนขยะนะครับ ถ้าท่านเริ่มไปคุยกับเทศบาลหรืออบต.ก่อนเนี่ยยากมากๆที่ตรงนี้จะเกิดขึ้นเพราะว่าไม่เคยทำ จะมีความกังวลต้นทุนจะเพิ่มไหมฉันต้องหารถเพิ่มหรือเปล่าจัดถังขึ้นมา4ถังแล้วมันก็ไม่เคยสำเร็จแต่ถ้าเราเริ่มทำงานที่หมู่บ้านก่อนมีการนำร่องให้เห็นว่าปริมาณขยะจริงๆที่ต้องกำจัดมันลดลง คุณไม่ต้องใช้รถเพิ่มหรอกรถเดิมก็พอแล้ว สิ่งที่ต้องการคือการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเก็บขนนะครับแทนที่จะต้องออกไป แล้วเก็บขยะรวมทุกประเภท นะครับตอนนี้ปริมาณขยะที่ต้องกำจัดลดลงแล้วสามารถแบ่งวันได้ไหมจัดตารางนะครับ นอกจากที่เทิงนะครับเราอยากจะให้เห็นตัวอย่างด้วยว่ามีบริบทของที่อื่นนะครับในจังหวัดเชียงรายที่ได้ดำเนินการในส่วนนี้นะครับตัวอย่างที่เอามาแลกเปลี่ยนตรงนี้ก็คือของเทศบาลแม่จัน ซึ่งหลังจากที่มีการทำเรื่องของ Zero Waste ไปเขาก็มีการกำหนดว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยขยะ ทั่วไปเขาขอเก็บนะครับวันจันทร์กับพฤหัส วันอังคารกับวันศุกร์บางครัวเรือนที่มีปัญหาทำกรีนโคนทำเสวียนไม่ได้ฉันจะช่วยเก็บขยะอินทรีย์ให้นะครับ ขยะรีไซเคิลนะครับก็วันพุธแล้วก็วันศุกร์ส่วนขยะอันตรายนะครับซึ่งตัวนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าครัวเรือนจัดการกันเองไม่ได้นะครับอันนี้ก็มีการไปจัดเก็บทุกเดือนนะครับเรื่องของขยะอันตรายกับขยะติดเชื้อเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในเชิงงานวิจัยนะครับช่วงหลังๆผมหันมาทำเรื่องนี้ซะเยอะนะครับเพราะว่าจริงๆเรื่องการจัดการขยะ Zero Waste เนี่ยมันเป็นกลไกทางสังคมนะครับทางชุมชนถ้าเริ่มขับเคลื่อนแล้วพ่อหลวงเอาด้วยรูปแบบมันก็ไม่ได้ยากมากนะครับอินทรีย์ก่อนรีไซเคิลตาม หลังจากนั้นท้องถิ่นเข้าไปสนับสนุนสามารถจัดการได้เองนะครับใน3ส่วนแรกแต่ถ้าเป็นขยะอันตรายนะครับเราอาจจะต้องการกลไกที่ใหญ่กว่านั้นนิดนึงนะครับอันดับแรกเลยคือท้องถิ่นแม้แต่เทศบาลหรืออบต.เองสิ่งที่เขาทำได้ก็คือการช่วยส่งเสริมนะครับประชาสัมพันธ์ตั้งจุดเก็บรวบรวมนะครับ แล้วก็เก็บรอไว้แต่ถ้าจะให้กำจัดออกไปได้จริงๆนะครับอย่างปลอดภัยนะครับอันนี้ขอแลกเปลี่ยนสั้นๆแล้วกันนะครับก็คือที่เชียงรายเนี่ยเราต้องอาศัยพี่ใหญ่นะครับจำได้ไหมฮะเรามีท้องถิ่นใหญ่ที่สุดแต่ละจังหวัดอยู่ชื่ออบจ.นะครับ ถ้าไม่ทำในระดับจังหวัดขยะอันตรายส่งออกไปได้ยากมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ที่เป็นเทศบาลตำบลหรืออบต.เล็กๆนะครับ แต่ถ้าเรามีความร่วมมือกับทางอบจ.ด้วยนะครับ เรื่องนี้จัดการได้ง่ายนะฮะอบจ.เชียงรายไม่มี facility เรื่องขยะเหมือนหลายๆจังหวัดนะครับ แต่เนื่องจากมีการจัดการที่ต้นทางแล้วนะครับอบจ.เขาก็เล็งเห็นว่าถ้าเขาพัฒนาแค่เครื่องมือในเรื่องของการจัดการขยะอันตรายเนี่ยเขาพอมีศักยภาพในการที่จะทำได้นะครับแล้วก็จัดสรรงบประมาณในเรื่องของการขนส่งไปกำจัดให้ปลอดภัยนะครับ ดังนั้น ถ้าเราจะทำเรื่องของ Zero Waste ในประเทศไทยนะครับผมอยากจะชี้ชวนให้ทุกท่านดูว่าเรามี2กลไกนะครับ2ภาคส่วนที่เราต้อง เข้าไปทำงานร่วมกับเขานะครับอันดับแรกก็คือเรื่องของชุมชนนะครับผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้าน อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาลหรืออบต.ในพื้นที่ของเรานะครับ ซึ่งการทำงานเรื่องของ Zero Waste นะครับก็จะเกิดประโยชน์กับเขานะครับเราต้องให้ ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับเราเองเราอยากจะส่งเสริมให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นเป็นอาสาสมัครนะครับทางด้านของผู้ใหญ่บ้านทางด้านของท่านนายกท่านปลัดนะครับทางด้านของอบต.เทศบาลเองเขาก็มีบทบาทหน้าที่ที่เขาต้องรับผิดชอบนะครับจริงๆเรื่องการจัดการขยะเนี่ยสามารถช่วยตอบ โจทย์ทำงานให้งานของเขาได้ง่ายขึ้นนะครับเช่นของหมู่บ้านเนี่ยครับที่เราไปทำงานด้วยกันแล้วพบว่าเพิ่มเรื่องของทุนทางสังคมเรื่องความสามัคคีในหมู่บ้านการทำกิจกรรมร่วมกันแน่นอนครับทำให้ความสะอาดในหมู่บ้านดีขึ้น การทำงานเรื่องขยะรีไซเคิลหลายครั้งนะครับทำให้เกิดอาชีพกลุ่มอาชีพการทำสินค้านะครับหรือการแยกขยะขายก็จะเป็นรายได้เข้ามาในชุมชนนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับทำสำเร็จได้รับการยอมรับด้วยเพราะว่าประเทศไทยโดยส่วนใหญ่เรายังไม่เป็น Zero Waste นะครับที่ไหนทำ Zero Waste ได้ที่นั่นก็จะได้รับการยกย่องนะครับตื่นเต้นนะฮะ เช่นเดียวกันนะครับสำหรับท้องถิ่นนะครับการทำงานเรื่อง Zero Waste นะครับเป็นการจัดการขยะอย่างที่คุณไอโน่บอกว่าเป็นเรื่องของ decentralization เพราะฉะนั้นมันเหมาะกับการปกครองส่วนท้องถิ่นครับ มันทำให้เขาเข้าไปใกล้ชิดกับประชาชนมากขึ้น มันมากกว่าแค่การที่ไปให้บริการเก็บขนแล้วไปกำจัดนะครับ การที่สนับสนุนเรื่องของอุปกรณ์ในการจัดการขยะอินทรีย์ เรื่องของการรวบรวมขยะรีไซเคิลเนี่ยจะทำให้มีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับทางด้านชุมชน แล้วก็ทางด้านประชาชนนะครับ และที่สำคัญลดงบประมาณที่ต้องใช้ในการเก็บขนและกำจัด ซึ่งผมมองว่าเป็นการสิ้นเปลืองมากๆนะฮะ เราใช้น้ำมันที่เป็นฟอสซิลเนี่ยเติมไปในรถเกิดก๊าซเรือนกระจก แล้วสุดท้ายเอาขยะไปเผาหรือไปฝัง ซึ่งก็เป็นมลพิษอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะลดงบประมาณในส่วนนี้ แล้วก็เอาไปทำสิ่งที่ มีประโยชน์กับทางด้านชุมชนมากขึ้นนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของเด็กเรื่องของ คนชราสาธารณูปโภคนะครับ และก็ที่สำคัญเมื่อปริมาณขยะที่ต้องกำจัดลดลง มันก็ช่วยยืดอายุระบบการกำจัดขยะของพื้นที่นั้นนะครับ อาจจะเป็น landfill นะครับ บางที่อาจจะใช้ตัวเตาเผานะครับ จริงๆ เรื่องการใช้งานเนี่ยถ้ามันลดลงนะครับ จัดการให้ดีขึ้นนะครับ อย่างหลายพื้นที่ที่ผมทำงานด้วย ก็ต้องยอมรับว่ายังใช้เตาเผาขนาดเล็กอยู่ แต่ถ้าลดจากการเผาทุกวันเหลือแค่อาทิตย์ละครั้ง มันก็จะทำให้การทำงานง่ายขึ้น แล้วก็ ยืดอายุการใช้งานอุปกรณ์นั้นด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เป็นชื่อเสียงของทางด้านท้องถิ่นเหมือนกันนะครับ ซึ่งการทำงานร่วมกันเนี่ยนะครับ ถ้าทำแล้วมันมีประสบการณ์ที่ดีนะครับ เป็น rewarding experience นะครับ ก็จะทำให้ ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับ วันนี้ผมก็อยากจะขอแลกเปลี่ยนไว้สั้นๆเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ